สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเส้นทางที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือเส้นทางจากการเป็นคนออม ไปสู่การเป็นนักลงทุนครับ หลายคนเลยนะครับ น่าจะรู้สึกเหมือนกันว่า เอ๊ะเก็บเงินไว้ในธนาคารเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ เป็นความเสี่ยงที่มองไม่เห็นนะครับ ที่มันคอยกัดกินมูลค่าเงินออมของเราไปเรื่อย ๆ เลย ใช่แล้วครับ สิ่งนั้นก็คือเงินเฟ้อนั่นเอง ซึ่งภาพนี้จากธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอธิบายได้ดีมากๆเลยครับ คือถ้าดอกเบี้ยเงินฝากที่เราได้ มันน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ ก็เท่ากับว่าเงินของเรามีค่าน้อยลงทุกๆวันครับ โอเคครับ นั้นเรามาดูกันให้ลึกขึ้นอีกหน่อยว่าทำไมแค่การออมเงินอย่างเดียว มันถึงอาจจะไม่พอสำหรับการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ดูตัวเลขนี้สิครับ น่าตกใจเหมือนกันนะ คือบัญชีออมทรัพย์เนี่ยอาจจะให้ดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเงินเฟ้ออยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์พอหักลบกันแล้วผลตอบแทนจริง ๆ ของเรา มันติดลบถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คืออำนาจในการซื้อของหรือว่าค่าของเงินเราเนี่ยมันลดลงทุกปีเลย แล้วทีนี้เราจะทำยังไงล่ะครับ ถึงจะสู้กับเงินเฟ้อได้ แล้วก็ทำให้เงินของเรามันงอกเงยขึ้นมาจริง ๆ คำตอบก็คือต้องอาศัยพลังของสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นครับ ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันเหมือนการปั้นลูกบอลหิมะเลยครับ คือตอนแรกเรามีเงินต้นใช่ไหมครับ พอได้ดอกเบี้ยมา ดอกเบี้ยนั้นก็จะถูกเอาไปรวมกับเงินต้น แล้วเมื่อต่อไปดอกเบี้ยก็จะคิดจากก้อนเงินที่ใหญ่ขึ้น มันก็เลยโตขึ้นเรื่อยๆ แบบทวีคูณเลยครับ ดูภาพไทม์ไลน์นี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่า การปล่อยให้เงินทำงานผ่านดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย มันช่วยย่นเวลาให้เราไปถึงเป้าหมายทางการเงินได้เร็วกว่าการหยอดกระปุกไปเรื่อยๆ เยอะเลยครับ โอเค พอเข้าใจคอนเซปต์ของดอกเบี้ยทบต้นแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วเราจะเริ่มลงทุนยังไง มีเครื่องมืออะไรบ้างที่น่าสนใจกว่าการฝากเงินไว้เฉยๆ เรามาดูกันครับ เครื่องมือแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือหุ้นกู้เอกชนครับ พูดง่ายๆ ก็คือเหมือนเราให้บริษัทต่างๆ ยืมเงินนั่นแหละครับ แล้วเราก็ได้ดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทน ซึ่งแน่นอนว่าผลตอบแทนมันก็จะสูงกว่าเงินฝาก แต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่สูงขึ้น แล้วก็สภาพคล่องที่น้อยกว่า คืออาจจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไม่เร็วเท่าเงินฝากธนาคารครับ ทีนี้ถ้าอยากได้ทางเลือกที่หลากหลายกว่านั้นอีก แล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงให้เสร็จสรรพเลยเนี่ย กองทุนรวมก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ จุดเด่นของกองทุนรวมเลยนะครับ ก็คือมันเปิดโอกาสให้เราได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น พอเขาจะเอาเงินเราไปลงทุนในสินทรัพย์หลาย ๆ อย่าง เช่น หุ้นหรือพันธบัตร แล้วที่ดีมาก ๆ ก็คือ มันกระจายความเสี่ยงให้เราอัตโนมัติเลยครับ แล้วก็มีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพมาคอยดูแลให้ทั้งหมดเลย เอาละครับ พอพูดถึงการลงทุนเนี่ย มันจะมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ที่นักลงทุนทุกคนต้องเข้าใจ นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างความเสี่ยงกับผลตอบแทนครับ ภาพนี้เปรียบเทียบได้ดีมากเลยครับ มันเหมือนกับการยิงธนูเลย คือถ้าอยากได้ผลตอบแทนสูงๆ ก็เหมือนกับการเล็งเป้าที่อยู่ไกลออกไป ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีความเสี่ยงมากขึ้นเป็นธรรมดาครับ High risk high return นั่นเอง ภาพนี้ยิ่งชัดเลยครับ มันคือแผนภาพที่บอกว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยมีความเสี่ยงกับผลตอบแทนคาดหวังอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับว่าทางซ้ายสุดก็คือเงินฝาก ความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนก็น้อยตามไปด้วย พอขยับมาทางขวาเรื่อยๆ อย่างพวกหุ้นเนี่ย โอกาสได้ผลตอบแทนก็สูงขึ้น แต่ความเสี่ยงหรือความผันผวนมันก็สูงขึ้นตามไปด้วย การเข้าใจภาพนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองได้ คำถามคือ แล้วเราจะจัดการกับความเสี่ยงพวกนี้ยังไงดีล่ะคำตอบที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การกระจายความเสี่ยงครับ มันก็คือหลักการที่ว่า อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว นั่นแหละครับ คือแทนที่จะทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการลงทุนอย่างเดียว เราก็แบ่งเงินไปลงทุนในสินทรัพย์หลาย ๆ อย่าง แบบนี้ถ้าเกิดตัวไหนทำผลงานได้ไม่ดี พอร์ตโดยรวมของเราก็จะไม่เจ็บหนักเกินไป แล้วในระยะยาวเนี่ยมันยังช่วยให้ผลตอบแทนของเราเรียบขึ้น สม่ำเสมอขึ้นด้วยครับ และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องของเวลาครับ เราต้องเข้าใจว่าพลังของการลงทุนทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันจะยิ่งมหาศาลขึ้นไปอีก เมื่อเรามองการลงทุนเป็นการเดินทางระยะยาว ดูข้อมูลย้อนหลัง สิบ ปีชุดนี้สิครับ เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ เงินฝากธนาคารเนี่ยให้ผลตอบแทนรวม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในขณะที่หุ้นสหรัฐอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยโตไปถึง สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห ต่างกันเยอะมากจริง ๆ ครับ ทีนี้มีเคล็ดลับอีกอย่างนะครับ ที่จะช่วยให้ผลตอบแทนของเรา มันทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือการใช้ประโยชน์จากบัญชีที่ช่วยลดหย่อนภาษีได้ครับ ในบ้านเราก็จะมีพวกกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ สำหรับการเกษียณ แล้วก็มีกองทุนน้องใหม่อย่างไทย อี เอส จี นะครับ กองทุนพวกนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้เงินเราโตแล้ว ยังเอาไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย เรียกว่าได้ประโยชน์ สอง ต่อเลยครับ ก็เหมือนกับที่เบนจามินเกรแฮมเคยกล่าวไว้นะครับว่า เป้าหมายที่แท้จริงของนักลงทุนเนี่ยไม่ใช่การหนีจากความเสี่ยง แต่คือการจัดการความเสี่ยงให้เป็นต่างหาก การเดินทางจากคนออมเงินมาเป็นนักลงทุนก็เหมือนกันครับ เราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจและบริหารมัน เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ให้ได้ พอได้เห็นภาพรวมและศักยภาพของการลงทุนแบบนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็น แล้วเราจะเริ่มลงมือทำให้เงินของเราทำงานหนักเพื่อเราเมื่อไหร่ดีล่ะครับ เพราะไม่ว่าเป้าหมายจะเล็กหรือใหญ่ การเริ่มต้นก้าวแรกนี่แหละครับสำคัญที่สุดเสมอ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ